สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญ5บาทวันอาหารโลก หรือเหรียญรวงข้าวมาให้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญชนิด5บาทค่ะ เป็นโลหะสีขาว คือทองแดงผสมนิกเกิล เคลือบไส้ทองแดง ตัวเหรียญไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรค่ะ ส่วนขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ 30 มิลลิเมตร ทางด้านหน้าของเหรียญนะคะ จะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ซึ่งจะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายค่ะ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย และภายในวงขอบเหรียญทางเบื้องซ้าย จะมีข้อความคำว่าประเทศไทย ทางด้านขวาของวงขอบเหรียญค่ะ จะมีข้อความคำว่ารัชกาลที่ 9ส่วนทางด้านหลังของเหรียญนะคะ จะมีรูปต้นสับปะรด ต้นข้าวและปลาอยู่ตรงกลางของเหรียญค่ะ และทางด้านบนของรูปดังกล่าว ก็จะมีรูปสัญลักษณ์ของวันอาหารโลก ขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติค่ะ ทางด้านซ้ายของสัญลักษณ์ดังกล่าวค่ะ จะมีข้อความบอกราคาว่า 5 บาท ซึ่งเป็นเลขไทย และทางด้านขวาของสัญลักษณ์ดังกล่าว ก็จะมีข้อความคำว่าบาท ส่วนทางเบื้องล่างของวงขอบเหรียญค่ะ ก็จะมีข้อความบอกปีพ.ศ. คือพ.ศ. 2525 และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหรียญ5บาท วันอาหารโลกหรือเหรียญรวงข้าวนะคะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ